รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง เอ ดี จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
จากตอนที่ผ่านมาคุณโอ๊ต อิทธิพลพิมพ์ทอง นักดนตรีตาบอด ได้เล่าถึงการใช้สื่อในการรับมือและดูแลตัวเองในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้การเล่นดนตรีด้วย วันนี้เราจะมาติดตามว่าคนรอบตัวของคุณโอ๊ต อิทธิพล ซึ่งเป็นคนตาบอดเช่นกัน ว่ามีการรู้เท่าทันสื่ออย่างไร แล้วพวกเขาใช้ประโยชน์จากสื่อเพื่อการพัฒนาตัวเองกันอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ D-มีดี มีผมปาล์มนะครับน้องน้ำหวานแล้วก็พี่นุชนะครับล่ามของเราทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับตอนนี้ครับวง เอส ทู เอส นะครับกำลังซ้อมกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดกับสมาชิกในวงกันหน่อยตามมาเลยครับ
One, two, three.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับสมาชิกวง เอส ทู เอส ครบวงกันเลยทีเดียวนะครับสวัสดีพี่ๆทั้งห้าท่านนะครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับผม
พี่โอ๊ตครับพี่ขอเป็นตัวแทนหน่อยแนะนำสมาชิกในวงแต่ละคนชื่ออะไรเล่นเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างครับ
ครับผม โอ้ยินดีนำเสนอเลยฮะ
ครับนำเสนอเชิญนะ
อ่า ยกเว้นผมใช่ไหมผมแนะนำตัวแล้วเนอะ
พี่พี่โอ๊ตไม่ต้องพี่โอ๊ตเรารู้จักแล้วไงพี่
ผมโอ๊ตอิทธิพลครับมือคีย์บอร์ดครับ
ครับผม
โอเคผมแนะนำคนแรกเลยนะนะครับน้องสุดท้องในวงเลยครับน้องเชษฐ์นะครับ
ครับ ฮะ ครับ
น้องเชษฐ์มือแซกครับผม
น้องเชษฐ์มือแซกนะครับสวัสดีครับคุณเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับต่อไปครับมือเบสครับเอ่อพี่ลาล่าครับผม
ครับ มือเบสชื่ออะไรนะฮะ
ครับ ลาล่าครับ อ่า
ลาล่าเลยเหรอครับโอ้โหน่ารักมากครับผม
<laughs> ตัวจริงนิสัยก็น่ารัก ครับ
นี่ฮะดีครับ
อ่าต่อไปนะครับพี่พีมครับพี่พีมครับพี่พีมมือกีตาร์ครับผม
พี่พีมคือ มือกีตาร์โอเคสวัสดีพี่พีมนะครับ
ครับ อ่า แล้วก็มือกลองหนึ่งเดียวของเราเพราะมีมีกลองมีคนเดียวอยู่แล้ว
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ครับครับ <laughs> เอ่อน้องกฤษครับกฤษดาครับผม
ฮะ โอเคสวัสดีครับน้องกฤษเป็นมือกลองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้สมาชิกแต่ละคนนี่คือมีวิธีการหาความรู้การเล่นดนตรีจากสื่อทางไหนบ้างครับอ่ะอย่างคุณเชษฐ์มือแซกทางไหนครับ
เออก็จะเป็น YouTube ครับ
ครับ
จากการฟังฟังคลิปวิดีโอที่เขาสอน
ครับผม
ครับแต่แต่จะมีจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่เราไม่สามารถเพราะว่าไม่สามารถที่จะเห็นนิ้วมือเห็นท่าทางในการเล่นของเขาได้ครับเขาเขาไม่ได้บรรยายว่า
ครับ
เฮ้ยต้องใช้นิ้วนี้กดต้องใช้นิ้วนี้เพราะฉะนั้นเป็นเป็นปัญหาสำหรับคนพิการทางสายตาครับ
อ๋อก็คือใช้สายตาในการมองเห็นไม่ได้แต่ว่าใช้หูฟังเอา
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะอธิบายให้เราฟังเหรอครับว่านิ้วนี้ไปกดตรงนี้ตรงนั้นนะ
มันแล้วแล้วแต่คนบางบางช่องจะไม่มีการอธิบายอย่างนี้คือก็เลยเป็นปัญหาส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยอธิบายเขาจะ
อ่า ครับ
เขาจะจิ้มแล้วเขาทำให้ดูแล้วเขาเขาจะ เอ่อคนตาดีดูได้แต่เราไม่สามารถดูได้ไงครับ
อ่าโอเคแล้วสมาชิกท่านอื่นก็น่าจะเป็น YouTube อย่างเดียวกันเหมือนกัน แล้วก็น่าจะประสบปัญหาแบบนี้กันเหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะอ๋อครับผม
เราก็จะเลือกได้ครับ
ฮะ
ว่าลิงก์ไหนที่เขาอธิบายละเอียดเราก็จะเน้นไปที่ลิงก์นั้น
อ๋อโอเคเลือกคุณภาพของแต่ละคนที่นำเสนอได้นะฮะ
การเข้าถึงสื่อออนไลน์เพื่อการเรียนรู้มีปัญหาไหมคะ
เอ่อก็มีบ้างครับผมในแง่ของการยืนยันตัวตนนะครับผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างสั้นๆก็คือการเข้าเอ่อลงทะเบียนแล้วต้องกรอกเอ่อส่วนของ password นะครับแล้วบางบางเอ่อเว็บเนี่ยจะเป็นรูปภาพที่เป็นข้อความที่ขึ้นอยู่ในรูปซึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้เอ่อโปรแกรมเนี่ยอ่านได้
ครับ ครับ
ครับและแต่บางเว็บก็จะมีตัวช่วยเป็นกดข้อความเสียงให้เราฟังได้แต่ว่าถ้าเว็บไหนไม่มีเนี่ยเราจะต้องใช้ คนตาดีช่วยครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วแอปพลิเคชันที่ใช้บ่อยๆ คือแอปอะไรคะ
ในส่วนของแอปพลิเคชันจริงๆผมใช้หลายตัวนะครับแต่ว่าที่ใช้อยู่บ่อยๆก็จะมีในส่วนของ Be My Eye พรรณนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นแอปที่ช่วยอำนวยความสะดวกอย่าง
ครับ
Be My Eye เนี่ยก็จะให้เป็นผู้ช่วยที่ช่วยดูอ่านนู่นอ่านนี่ที่เป็นข้อความ
ครับ
บนบน กระดาษหรืออะไรที่เราเราไม่สามารถมองได้อะไรเงี้ยครับ
ฮะ
สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาสาธิตแอป Be My Eye ซึ่งเป็นแอปที่ช่วยอำนวยความสะดวก ให้กับผู้พิการทางสายตานะคะ แอปนี้เราจะ ใช้วิธีการโทรหาอาสาและให้เขาช่วยอ่านเอกสารให้เราค่ะ โทรติดแล้วนะคะ มาลุ้นว่าจะมีอาสาสมัครว่างหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พอดีหนูมีเรื่องจะให้พี่ช่วยอะค่ะ พอดีตอนนี้หนูมีบทอยู่ในมือแต่ว่า อ่ารบกวนพี่ช่วยเช็คกล้องให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่พี่คือเปิดไฟฉายให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูเปิดไม่เป็น แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ที่กล้องอะไรอะค่ะ
กล้องหลังค่ะ ตอนนี้เห็นบทแล้วค่ะ แต่ว่าต้องขยับออกมานิดนึงนะคะ
โอเค โอเค แล้วพอจะเห็นเป็นตัวหนังสือว่าไงบ้างอะคะ
เอ่อเหมือนกับว่าเขาเขียนมามันจะมีทั้งบทเอ่อทั้งหมดประมาณห้าข้ออะค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เอ่อ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่า เอ่อน่าจะเป็นคนชื่อปาล์มพูดอะค่ะ ตอนนี้เวลาก็คือเขาให้บอกว่าเวลากี่โมงอะไรเงี้ยค่ะถัดจากนี้ไม่กี่วินาที วง ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย
อ๋อ แต่ก็คือก็คือมองเห็นเป็นตัวหนังสือชัดเจนอ่านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะตรงนี้คือโอเคแล้วโอเคตอนนี้เวลาจุดๆๆก็คือเขาจะให้บอกว่าเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วก็ถัดจากนี้ไม่กี่วินาทีวง เอส ทู เอส Street to Star วงดนตรีเล็กๆสมาชิกทั้งหมด อ่าทั้งวงอะค่ะเป็นคนตาบอดได้แสดงร่วมกับ โอ ซี แล้วก็ ดับเบิล โอ เอส อะค่ะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อวงอ่านว่าอะไร หนุ่มแรปเปอร์ตาบอดฝีมือไม่ธรรมดาใช่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนที่รับผิดชอบดูแลวง เอส ทู เอส รวมถึงประสานงานจัดการเรื่องต่างๆ คือใครคะ
อ่าวง เอส โอ เอส นะครับก็จะมีพี่แจ็ครณยุทธอินสานะครับเป็นผู้อำนวยการที่นี่แล้วก็
ครับ อืม
จะคอยรับเกี่ยวกับงานแล้วก็โชว์แสดงต่างๆนะครับงานต่างๆสามารถติดต่อทางพี่แจ็คผอสถาบันดนตรีคนตาบอดได้เลยครับผม
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราให้วงดนตรีเขาซ้อมกันต่อนะครับส่วนพวกเราทีมพิธีกรก็จะไปพูดคุยกับพี่แจ็คกันครับตามมาเลยครับ
ครับ ได้ครับ ครับผมครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่รณยุทธอิงสาหรือว่าพี่แจ็คนะครับเป็นคนที่ดูแลคิวทั้งหมดของวง เอส ทู เอส เลยนะครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คเริ่มต้นกันก่อนเลยวง เอสทูเอส
ครับ
เกิดขึ้นมาได้กี่ปีแล้วครับ
อ๋อ ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับตอนนั้นนะครับเราทำโครงการที่ชื่อว่าจากถนนสู่ดวงดาว
ครับ ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษคือ From Street to Star
อ่า
อ่า ตัวย่อคือ เอส ทู เอส ครับ
ครับ
ครับ เป็นโครงการพัฒนาศักยภาพนักร้องนักดนตรีตาบอดในที่สาธารณะ
ครับ
ครับ ตอนนั้นทางองค์กรเรานะครับ มูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดนะครับร่วมกับกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ครับ ครับ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ฮะ
นะ แล้วก็ สาม ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะครับจี
อืม
เอ็ม เอ็ม ทู อาร์ เอส
ครับ
ครับ ความตั้งใจของโปรเจกต์หรือโครงการนี้ก็คือว่าต้องการที่จะยกระดับอาชีพนักร้องนักดนตรีตาบอด
ครับ
นะครับ ให้มีคุณภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเล่นดนตรีบุคลิกภาพทั้งหมดเลยครับ
อืม
ครับ
ครับผม
นั่นนะฮะ ก็เป็นที่มาของโครงการ เอส ทู เอส เราก็จัดโครงการนี้ไปทั่วประเทศเลย
ฮะ
นะฮะ แล้วก็มีกลุ่มคนตาบอดที่เป็นนักร้องนักดนตรีที่เขาร้องเพลงในที่สาธารณะทั่วไปเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการเราประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย คน
อืม
แล้วก็น้องๆเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ย ห้าหก คนเนี่ยครับก็เป็น
ครับ
เอ่อ น้องๆที่เข้าในโครงการนั้นผ่านการออดิชั่นมา
ครับ
นั่นแหละครับ จนกระทั่งรวมตัวกันมาเป็นวง เอส ทู เอส ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
แล้วปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อคนตาบอดไหมคะ
เมื่อโควิดมาเนาะ การเดินทางสัญจร
ครับ
ก็ลดน้อยลง traffic น้อยลงนะครับ
ฮะ
พวกเราก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการร้องเพลง การแสดงดนตรีอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเดินน้อยลงนะ
ครับ
คนซื้อของทางออนไลน์กันใช่ไหมฮะ คนใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน ระวังตัวกันเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นที่มาที่แล้วที่ทำให้พวกเราเองแล้วก็หลายๆคนครับ
ครับ
ก็เปลี่ยนวิธีจากเล่นในที่สาธารณะก็กลายไปเล่นออนไลน์กัน
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็มีการนำเสนอเป็นการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เลยครับ
อา
อย่างของเราเนี่ยก็มี มีมาทุก อี พี นะครับ ทุก ทุก ทุกสัปดาห์
ครับ
นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบแปด แล้ว
อืม
สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ที่เราทำต่อเนื่องกันมา
ครับ
นะครับ ความตั้งใจก็คือว่า เอ่อ ที่เราแสดงดนตรีเนี่ยไม่ ไม่ใช่แค่ยอดเงินบริจาคอย่างเดียว
อืม
เราต้องการที่จะนำเสนอนะความสามารถนำบทเพลงเพราะๆ
ครับ
มาให้คนได้เห็นด้วยว่าจริงๆคนพิการเองก็มีความสามารถ
อืม
เอ่อรวมไปถึงพี่ๆศิลปินหลายคนนะครับที่มาร่วมกับเราครับ แต่ละท่านก็ใจดีมากนะฮะ แล้วก็ยินดีมากที่จะมาช่วยเราทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
ครับ
เราก็เลยรันต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์ที่ สามสิบแปด แล้วครับ
อืม
จากที่เคยแสดงสด แล้วปรับเปลี่ยนวิธีมาแสดงผ่านช่องทางออนไลน์ โดยการไลฟ์สดทาง Facebook จะต้องมีการคิดเตรียมการหรือว่าวางแผนอะไรบ้างคะ
โอ้ก็หลายอย่างเลยนะครับ
ฮะ
คือไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีเรื่องการแสดงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ที่เราทำกันเป็นหลักอยู่แล้วนะก็ต้องมีการเตรียมสคริปต์เตรียมเพลงการซ้อมนะครับ
ครับ ฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักคือการแสดงนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องระบบครับไม่ว่าจะเป็นระบบเรื่องเสียง
ครับ อืม
ระบบเรื่องภาพ
ครับ
อย่างเรื่องเสียงเนี่ยเราก็โชคดีนะเรามีเพื่อนที่เป็นคนตาบอดเหมือนกันนะไปเป็น
ครับ
sound engineer นะฮะ
อา
ช่วยเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนภาพเนี่ยแล้วก็มีน้องจิตอาสานะมาช่วยเราทำไลฟ์มาดูกล้องอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ช่วงแรกๆอุปกรณ์เราไม่มีเราใช้วิธีการยืมด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะเราก็ยืมประกาศในเพจเลยฮะ
ฮะ
เราจะทำไลฟ์สดนะเล่นดนตรี
ครับ
อะไรเงี้ยก็มี ก็มีเพื่อนๆลูกเพจคนในเพจอะไรเงี้ยฮะ
อา ก็มาเอื้อเฟื้อ
ก็ให้อุปกรณ์ใช่ครับใช่ครับเขารู้ว่าเราจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อา ครับ
แล้วก็เราก็ตื่นเต้นกันนะเราเตรียมการอยู่สักระยะเลยแหละฮะ
อืม ฮะ
นะเพราะเรา คิดว่าช่องทางนี้เป็น ช่องทางเดียวนะในช่วงโควิดมานะฮะแล้วเรา
อืม ครับ
สามารถที่จะเล่นดนตรีในสิ่งที่เรารักได้
ฮะ
ครับ
โอ้ยนอนเปหลับไป
อืม
เออ ไม่ฟังลูกร้องทุกวันนะ
และทีนี้ครับพี่แจ็คครับปกติเวลาที่เราทำการแสดงเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้แสดงเนี่ยเราสิ่งที่จะได้กลับมามันก็น่าจะเป็นยอดบริจาคนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าให้พี่แจ็คมองในมุมมองของผู้รับบ้าง
ฮะ
คือผู้ที่ดูไลฟ์สดของวง เอส ทู เอส อยู่เนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างครับพี่จากการดู
ครับ เป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะว่าเราอะไม่ใช่แค่ต้องการที่จะได้เงินบริจาคอย่างเดียว
ครับ ครับ
สิ่งที่เราอยากจะให้คนดูเขาได้รับจากเราไปเนี่ยคืออย่างน้อยที่สุดคือเขาได้เห็นว่าพวกเราอะ มีความสามารถคนพิการเองนะฮะถ้าได้รับการพัฒนาได้รับการให้โอกาส
ครับ อืม
นะครับพวกเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนกระทั่งประกอบเป็นอาชีพได้
ครับ
อย่าง เอส ทู เอส นะฮะ ก็เราตั้งใจที่จะยกระดับให้เขานะฮะ
ฮะ
เล่นดนตรีนะครับในรูปแบบที่เหมือนกับศิลปินเหมือนกับวงดนตรีทั่วๆไปเล่นเลย
ครับ
นะครับ ตั้งใจให้ภาพลักษณ์เป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อ
อืม
เอส ทู เอส ทำได้แล้วคนพิการอื่นๆก็ทำได้เช่นเดียวกัน
อา
นะครับแล้วก็สิ่งต่อไปก็คือเป็นการมอบความสุขผ่านเสียงเพลง
ครับ
ในสิ่งที่เรารักนี่แหละครับให้กับคนชมด้วยครับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในฐานะที่ทางเราเองเป็นคนส่งสารนะครับ
ครับ
เราเองก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราสื่อสารไปด้วยนะครับเช่นเราเป็นเราบอกว่าเราเป็นกลุ่มที่แบบเราแสดงดนตรีใช่ไหมเป็นศิลปินใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เราก็ต้องตั้งใจซ้อมทำให้ดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในฝั่งของผู้รับเองนะครับก็ต้องเอ่อ
ครับ
ดูความน่าเชื่อถือด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นกันเยอะใช่ไหมฮะว่าแต่ละคนก็มีระดมทุนระดมทุนอะไรเงี้ย
ครับ อืมๆครับ
ซึ่ง ซึ่งก็ก็ต้องดูความน่าเชื่อถือขององค์กรนะครับดูความน่าเชื่อถือของ คนที่เรารับสารด้วยนะครับว่าน่าเชื่อถือแค่ไหนนะไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อ
ครับ
ของมิจฉาชีพได้ครับ
ครับ
จากการที่เราแสดงสดทาง Facebook แฟนเพจหรือว่าคนที่ติดตามเราอะค่ะ มี feedback กลับมายังไงบ้างคะ
Feedback ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
ก็เยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมนะครับ เข้ามาชื่นชมแล้วก็ติดตามกัน เราก็จะมีแฟนประจำอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนคนใหม่ๆเนี่ยก็จะมาพร้อมกับศิลปินที่เขาชอบ
อืม
ครับ เขาจะมี เอฟ ซี กลุ่มใหม่ๆเข้ามาเห็นเราอะไรเงี้ย หลายคนก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาขณะไลฟ์สดเลย มาทักทายกัน มาบอกว่าชอบนะ บางคนขอเพลงก็มีนะครับ
ครับ
รวมไปถึงมีคอมเมนต์นะครับในช่อง YouTube เราด้วย เพราะว่าหลังจากเราไลฟ์เสร็จเราก็จะไปตัดขึ้นช่อง
ครับ
YouTube ด้วย
อา
นะ ก็จะมีคอมเมนต์มาเฮ้ยชอบเพลงนี้นะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีบางคอมเมนต์นะครับบอกว่าเขาเพิ่งทราบเองว่านักดนตรีที่เล่นเป็นคนตาบอด
อาเขาไม่รู้ด้วย
ใช่ครับเลยบอกว่าเขาว่าเอ๊ะสงสัยอยู่พี่ก็ใส่แว่นดำกันหมดเลยดูไปมาพี่ก็มองไม่เห็นนี่อะไรเงี้ย
อา อ๋อเขาก็เข้าใจว่าเป็นสไตล์เสกโลโซกันหมดใส่แว่นดำขึ้นเล่นอา
ครับ ก็ <laughs> ใช่ครับใช่ครับก็จริงๆก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องการเอาความพิการมาขาย
ครับ
จริงๆสิ่งที่เราต้องการจะสื่อคือเรื่องของดนตรีมากกว่าซึ่งไม่เกี่ยวกับคนพิการ
ครับ
ครับ
จากเมื่อก่อน จะมีการแสดงสด ตามร้านหรือตามสถานที่ต่างๆ พอเราเปลี่ยนมาไลฟ์สดทาง Facebook ไม่ทราบว่ายอดคนดูเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับก็ สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับคือเวลาเราแสดงตามร้านอาหารใช่ไหมครับตามอีเวนต์ปกติเนี่ยคือคนเขาจะเห็นแบบว่าเอ่อเห็นแล้วก็ผ่านไปเนาะแต่สิ่งที่เราไลฟ์บน
ครับ ครับ
Channel นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เอง YouTube เองทาง
ครับ
เอส เอส Space นะเราใช้ชื่อนี้นะครับ
ครับ
คือคนดูเขาเห็นแล้วทีนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะตามกลับมาชมได้อีก
อืม
ชมย้อนหลังได้ด้วยและก็รอชมของสัปดาห์ถัดไปได้ด้วยครับ
อืม
กลุ่มคนที่ติดตามเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ
ครับ
ครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
การที่มีคนเข้ามาดูในเพจของสถาบันน้ำหวานว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้คนทั่วไปเห็นถึงศักยภาพของคนตาบอดด้วยค่ะ
ใช่เลยครับและจากที่เราคุยกับพี่แจ็คนะครับทำให้รู้ว่าสื่อนะครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้รับซะเองหรือว่าเป็นผู้เผยแพร่ออกไปเนี่ยการทำให้เกิดประโยชน์และการทำให้สร้างสรรค์เนี่ยมีความสำคัญมากๆจริงๆนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาคุยกับวง เอส ทู เอส กันต่อว่าในภาวะที่โรคโควิดกำลังระบาดณตอนนี้เนี่ยพวกเขารับมือกับมันอย่างไรในขณะที่ข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยอันไหนจริงอันไหนเท็จเลือกยังไงวิเคราะห์ยังไงนะครับรวมทั้งเรายังมีคลิปสั้นครับผมเป็นคลิปเพลงให้ฟังกันนะฮะเนื้อเพลงเนี่ยมาจากข้อมูลที่เกี่ยวกับโรคระบาดโควิดช่วงหน้ามาฟังกันครับ
ข้อมูลมาเร็วมากแต่ว่าบางทีเราต้องสแกนอะไรเงี้ยก็จะใช้วิธีนี้
ครับ อืม
เป็นประจำมากกว่าครับ
อยากให้คุณลอง อย่าเพิ่งมองว่าทุกอย่างลำบาก อยู่บ้านเถิดนาบอกลุงป้าไม่ไปไหนดีกว่า
D-มีดี
เพราะว่าวันนี้พวกเรามีโรคกำลังระบาดโควิดโรคร้ายฆ่าคนตายถ้ามีใครประมาทอยากให้คุณลองอย่าเพิ่งมองว่าทุกอย่างลำบากอยู่บ้านเถิดนาบอกลุงป้าไม่ไปไหนดีกว่า
เพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นเพลงจากศิลปินคนตาบอดนะครับที่มีชื่อว่า โอซิอุส นั่นเองครับเป็นการนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโควิดมาแต่งเป็นเพลงนะครับเรียกว่าเป็นการนำข้อมูลมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับน้ำหวานครับ
เนื้อหาของเพลงน้ำหวานเข้าใจแล้วนะคะเพราะว่าพี่ล่ามภาษามือช่วยอธิบายให้แล้ว
ครับ อืม
โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
อืม
รณรงค์ให้พวกเราอยู่ที่บ้านและน้ำหวานยังรู้มาอีกว่ามีอีกหนึ่งเพลงที่ทางวงแต่งไว้เกี่ยวกับเชื้อโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชื่อเพลงส่งใจไปกอดเธอครับ
ชื่อเพลงน่าสนใจมากๆเลยนะคะน้ำหวานอยากดูแล้วค่ะ
จะส่งใจไป กอดเธอ ให้เธอได้มีพลัง เติมความหวัง ความห่วงใยแม้ไกล ห่างแค่ส่งใจไป จับมือ ให้เธอรู้ฉันยังอยู่ จงเข้มแข็งและยิ้มให้กัน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านพ้น ไป
ส่งความรักและความหวังดีผ่านบทเพลงนี้ เมื่อต้องห่างกัน
เพลงส่งใจไปกอดเธอนะครับ เป็นเพลงที่พวกเราได้แต่งขึ้นนะครับ เพื่อมอบให้กับสังคมนะครับ แล้วก็อยากจะสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นว่าถึงแม้เราจะอยู่ห่างไกลกันนะครับ แต่ว่าความคิดถึงความห่วงใย เพื่อที่เราจะก้าวผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปนะครับ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กัน ถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงที่ต้องใช้เป็น social distancing นะครับ เราก็จะมีเพลงนี้นะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังต้องก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ครับ
ดีจังเลยค่ะ ทำให้เราเห็นว่าสื่อก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนได้เหมือนกัน
อืม
ครั้งแรกที่น้ำหวานได้พบกับพี่โอ๊ตก็มีโอกาสได้คุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้ก็อยากจะนำข้อมูลเหล่านี้มาถามพี่ๆสมาชิกในวงด้วยคำถามเดียวกัน
ครับ
ว่าเวลาที่เรารับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เรามีวิธีการวิเคราะห์หรือว่ามีการแยกแยะข้อมูลยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเบื้องต้นผมจะดูข้อมูลจากสื่อหลักก่อนนะครับที่เป็นทางทีวีนะครับทางในส่วนของ
อืม
ข่าวที่ที่เป็นช่องหลักๆนะครับแล้วก็วิเคราะห์
ครับ
จากในส่วนของจำนวนข่าวที่เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างยืนยันในทิศทางเดียวกันและตรงกันครับ
ครับ
แต่ว่าปกติมันก็จะมีข้อมูลที่เยอะมากมายอย่างเช่นใน Twitter บางทีก็จะข้อมูลมาเร็วมากแต่ว่าบางทีเราต้องสแกนอะไรเงี้ยก็จะใช้วิธีนี้
อืม ครับ อืม
เป็นประจำมากกว่าครับ
น้ำหวานขอชื่นชมเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในทักษะของการรู้เท่าทันสื่อ
ครับ
นอกจากเราเสพสื่อแล้วเราก็ไม่ควรเชื่อทั้งหมดนะคะ
อืม
ต้องมีการคิดวิเคราะห์ดูว่าข่าวนั้นจริงหรือไม่จริง
ครับ ครับ
รวมถึงมีการตรวจสอบข้อมูลด้วยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงถึงแชร์นะคะ
ครับผมเอาละครับอย่างที่เราทราบกันนะครับภารกิจของคุณโอ๊ตนะครับก็คือการทำการแสดงดนตรีสดร่วมกับศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับโดยนำข้อมูลของโควิด สิบเก้า มานำเสนอนะครับผมวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมในตอนต่อไปเราจะกลับมาติดตามภารกิจกันต่อนะครับรวมทั้งมาดูกันด้วยว่าศิลปินพิเศษของเราเนี่ยเป็นใครนะครับกลับมาติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับกับรายการ
ดีมี
ดีมีดี
ดี
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วมันยากกว่าไหมสำหรับการเอาข้อมูลมากลายเป็นเพลงเนี่ย มันยากกว่าการแต่งเพลงปกติไหม
อืมผมว่าไม่ยากครับ
เหมือนเหมือนกัน
ใช่ผมว่ามันเหมือนกัน
อาประเทศไทยเพื่อฝ่าวิกฤต โรคร้ายที่อันตรายชื่อโควิด อยากให้คุณลองคุณลองฟังสักนิด รู้บ้างไหมมันอันตรายถึงชีวิต Yeah.
ก็สำหรับผมนะครับก็จะดูจากสื่อออนไลน์ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็เอ่อเราจะกลั่นกรองจากข้อมูลที่เราได้รับก่อนว่า
ครับ ครับ อืม อืม
เอ่อมาจากสำเอ่อสำนักงานหรือว่าเป็นหน่วยงานไหนนะครับ
ในคืนที่ไฟยังไม่กระจ่างท้องฟ้าก็ยังไม่กระจ่าง น้ำตากระสาดกระเซ็นเพราะเราก็เห็นผู้คนลำบากในวันที่คนบางคนไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะกินอะไร ชีวิตก็คือชีวิตไม่มีอะไรได้ดังใจ